สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับช่อง APP SKYACTIV นะครับวันนี้แอปอยู่ที่โชว์รูม Mazda เกษตรนวมินทร์นะครับก็ห่างหายกับช่วงโปรโมชั่นไปสักพักหนึ่งนะครับก็ยินดีต้อนรับสู่ประมาณต้นเดือนสู่กลางเดือนตุลาคมปี สองพันยี่สิบสี่ แล้วนะครับวันนี้มีโปรโมชั่นหนึ่งโปรที่น่าสนใจมาบอกลูกค้ามากๆเลยนะครับรถที่เราเห็นอยู่ก็คือรถ Mazda สาม นั่นเองนะครับบอกเลยว่า Mazda สาม ตอนนี้ลูกค้าหาจับจองเยอะมากๆนะครับเรามีรถอยู่หนึ่งคันนะครับลูกค้าที่จอดอยู่ในโชว์รูมที่อยู่ข้างหลังนี้นะครับคือ Mazda สาม สี่ ประตูสีเทา Machine Grey เป็นรุ่นท็อปสุดเลยนะครับรุ่น เอส พี นะครับแต่สิ่งที่น่าสนใจมากที่สุดก็คือโปรโมชั่นนะครับวันนี้แอปจะมาบอกโปรโมชั่นให้ท่านผู้ชมได้ทราบนะครับรถ Mazda สาม ของเรานะครับคันนี้ที่จอดอยู่ในโชว์รูมเลยนะครับสีเทา Machine Grey ส่วนลดแอปให้ได้ถึงสูงสุดถึง หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น บาทนะครับเป็นรถป้ายแดงมือหนึ่งนะครับก็คือคันนี้เลยนะครับเดี๋ยวเราจะมาชมรีวิวคร่าวๆนะครับว่ารถ Mazda สาม เอส พี นะครับมีอะไรน่าสนใจกันนะครับไปติดตามชมกันเลยครับ มาเรามาดูรถที่เป็นโปรโมชั่นที่น่าสนใจกันนะครับบอกเลยว่าคันนี้เรามีเพียงคันเดียวเท่านั้นนะครับพร้อมส่งมอบให้ลูกค้านะครับส่วนลดจุกๆ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น บาทนะครับเราจัดให้ลูกค้าได้เต็มที่เลยนะครับมาเลยครับลูกค้าที่มีอาชีพทุกอาชีพนะครับไม่ว่าจะเป็นพนักงานบริษัทนะครับลูกค้าที่ทำธุรกิจส่วนตัวนะครับหรืออาชีพอื่นๆนะครับมาออกรถกับเราได้นะครับดันให้ทุกเคสนะครับสู้ให้ทุกเคสแน่นอนลูกค้าไม่ต้องกังวลเลยนะครับอีกอย่างหนึ่งลูกค้าทั่วประเทศนะครับไม่จำเป็นจะต้องอยู่ที่กรุงเทพนะครับต่างจังหวัดทั่วประเทศนะครับเชื่อได้ว่าใครที่เป็นแฟนๆช่องรายการ APP SKYACTIV นะครับลูกค้าก็ เข้าไปติดตามชมกันแล้วนะครับว่าเซลล์แอปส่งรถให้ถึงที่ทั่วประเทศจริงๆจัดไฟแนนซ์ให้ถึงที่เลยนะครับอ่ะเรามาดูความคุ้มค่าบ้างนะครับลูกค้าเสียเงินซื้อรถเจ้า Mazda สามนะครับจะได้อะไรไปที่แบบคุ้มค่าเลยอ๋อลืมบอกนะครับราคาเต็มนะครับรถ Mazda สาม สี่ ประตูซีดาน เอส พี ของเรานะครับราคาอยู่ที่ หนึ่งหนึ่งเก้าแปด นะครับหรือ หนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นแปดพัน บาทนะครับสีเทา Machine Grey แบบนี้เพิ่มอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นนะครับเพราะว่าเป็นสีพิเศษและเป็นสีที่แบบว่าหายากแล้วก็เป็นสียอดฮิตด้วยนะครับอ่ะเรามาดูในระบบความปลอดภัยของเจ้า Mazda เบื้องต้นเลย Mazda สาม ก็จะเหมือนออปชั่น ของ ซี เอ็กซ์ สามสิบ อยู่แล้วนะครับใครที่เป็นแฟนพันธุ์แท้ก็รู้อยู่แล้วนะครับระบบความปลอดภัยจัดให้เต็มเรดาร์ Mazda Radar Cruise Control ระบบขับรถตามคันข้างหน้ารักษาระยะห่างได้มีมาให้กล้อง สามร้อยหกสิบ องศานะครับมี ในส่วนของเซ็นเซอร์รอบคันนะครับกล้องรอบคันนะครับระบบช่วยเบรกหน้าเบรกหลังนะครับระบบการปัดน้ำฝนอัตโนมัติก็มีมาให้นะครับอีกอย่างหนึ่งก็คือไฮไลท์ของเขาเป็นไฟ แอล อี ดี Projector เป็นแบบระบบ เอ แอล เอช ด้วยนะครับเปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัตินะครับแหวกหลบหลีกรถที่กำลังสวนมานะครับหรืออาสามารถยกไฟสูงได้เองอัตโนมัติเลยนะครับก็บอกเลยว่า เทคโนโลยีนวัตกรรมของ Mazda ทั้งหมดนะครับ Mazda สาม มีมาให้แบบจัดเต็มแน่นอนเลยครับ มาดูมุมมองในด้านข้างของเจ้า Mazda สาม ซีดาน สี่ ประตูนะครับ ลืมบอกไปเลยว่ารุ่นนี้รุ่นท็อปสุดใช่ไหมมีซันรูฟให้นะครับ ด้านข้าง สี่ ประตูของเขานะครับ มีความเรียบหรูและดูแพงมากๆ อย่าลืม Mazda สาม ยังมีรุ่นแฮชแบ็กห้าประตูด้วยนะครับ ใครๆก็ต้องรู้ใช่ไหมเพราะว่ารุ่นนั้นก็จะเป็นรุ่นแบบออกสปอร์ตหน่อยนะครับ แล้วแต่ลูกค้าเลือก แต่คันที่เรามาจัดโปรโมชั่นนะครับที่อยู่ตรงนี้เป็นรุ่นซีดานสี่ประตูนะครับ ลูกค้ากลุ่มที่ชอบซีดานนะครับห้ามพลาดเลยนะครับเขามาพร้อมกับล้อแม็กให้อยู่แล้วนะครับ สิบแปด นิ้วนะครับ แม็กเต็มๆนะครับขับกับบวกกับในของการดีไซน์รถเนี่ยบอกเลยว่าเรียบหรูนะครับแล้วก็ดูลงตัวมากๆเลยนะครับกุญแจเป็น Keyless Entry นะครับสามารถพกกุญแจเข้ารถได้เลยนะครับระบบความปลอดภัยด้านข้างนะครับมีระบบ Blind Spot มาให้นะครับแล้วก็มีระบบ อาร์ ซี ที เอ ด้วยนะครับระบบเตือนเมื่อรถอยู่ในจุดมุมอับสายตานะครับทั้งขณะถอยหลังและก็ขณะเปลี่ยนเลนด้วยนะครับ มาดูในส่วนของภายในกันบ้างนะครับ ภายในนี่เลยนะครับ เบาะเป็นเบาะหนังแท้สวยงามมากๆนะครับ เป็นโทนสีดำทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของหน้าจอ เอ ดี ดี ที่ยิงสถานะการขับขี่เข้าไปบนกระจกนะครับทำให้ผู้ขับขี่ไม่ต้องละสายตาไปจากทางไหนเลยนะครับ ระบบ Entertainment มีจอยาวมากๆนะครับ สามารถ control ได้จากปุ่ม Commander Center ตรงนี้นะครับ ต่อ Apple CarPlay Android Auto ได้นะครับ ระบบเบรกมือไฟฟ้า Auto Hold มีให้นะครับ แอร์เป็น สอง โซนนะครับ แล้วก็พวงมาลัย Multifunction นะครับ นี่เลยระบบความปลอดภัยอย่างที่บอกนะครับ เป็นระบบ เอ็ม อาร์ ซี ซี นะครับ ขับรถตามคันข้างหน้าได้ แล้วก็รักษาระยะห่างได้นะครับ แล้วก็แปรผันตามคันข้างหน้าได้ด้วยนะครับ ปุ่ม Entertainment ก็อยู่ทางด้านซ้ายมือนะครับ สามารถเพิ่มเสียงลดเสียงที่ซ้ายมือของพวงมาลัยได้เลยนะครับ มาพร้อมกับนี่เลยครับ เบาะปรับไฟฟ้านะครับ แล้วก็มี Memory Seat ตรงนี้นะครับ ได้ถึง สอง ตำแหน่งเลยนะครับ ลูกค้าก็ปรับนะครับ แล้วก็ Memory Seat ไว้ได้เลยนะครับผม อีกหนึ่งไฮไลท์สำคัญนะครับ ก็จะเป็นนี่เลยลำโพง Bose นะครับ มีให้ทั้งหมด สิบสอง ตำแหน่งนะครับ แล้วก็ Airbag นะครับ มีให้ทั้งหมดถึง เจ็ด จุดเลยนะครับ นี่เลย แล้วก็ขาดไม่ได้อย่างที่บอกครับซันรูฟอยู่ตรงนี้นะครับ มีมาให้นะครับ แบบออปชั่นแบบเต็มๆเลยนะครับ คุ้มมากกับส่วนลดสูงสุดถึง หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น บาทนะครับ พื้นที่โดยสารด้านหลังกันบ้างนะครับ ซีดาน สี่ ประตูนะลูกค้าลงไปนั่งเนี่ยเขาก็จะมีความเตี้ยนิดนึงนะครับ แต่ว่าบอกเลยว่านั่งดีและสบายกว่ารุ่นสปอร์ตแฮชแบ็กห้าประตูแน่นอนนะครับ เพราะว่าตัวเสา C ตรงนี้นะครับเขาไม่ได้ลาดลงมาเยอะเหมือนรุ่นสปอร์ตแฮชแบ็กนะ เพราะฉะนั้นเราเน้นการนั่งสบายนะครับ Mazda สาม สี่ ประตูเอาอยู่เลย มีที่วางพนักพิงแขนให้มีที่วางแก้วน้ำให้ด้วยนะครับ อีกอย่างที่ขาดไม่ได้เลยก็คือ ก็เอ่อโทษนะครับ เป็นแอร์หลังนะครับ มีแอร์หลังแยกอิสระซ้ายขวาให้เลยนะครับ นี่ก็คือมุมมองด้านในนะครับของผู้โดยสารตอนหลังของ Mazda สาม ซีดานนะครับ รุ่นท็อปสุดของเรา อีกหนึ่งไฮไลท์ที่สำคัญนะครับลูกค้าสิ่งที่เป็นสัญลักษณ์ของ Mazda สาม สี่ประตูซีดานนะเวลาเราขับรถตามคันตามข้างหลังเนี่ยของ Mazda สามนะครับเขาจะมีเสน่ห์ในเรื่องของไฟท้ายเลยนี่เขาจะเป็นแบบกลมๆไฟคู่แบบนี้นะครับออกจะดุๆและยิ่งตัดกับสีเทา Machine Grey นะครับมีความเป็นที่แบบว่าดุดันนะครับแล้วก็เหมาะผสมกับความเรียบหรูด้วยนะครับรู้เลยว่าเป็น Mazda สาม เป็นเสน่ห์ของเขาเลยนะครับอ่ะอีกหนึ่งไฮไลท์สำคัญที่เปิดขึ้นมาจะเป็นฝาท้ายนะฝาท้ายลึกมากๆนะครับเก็บของได้ลึกจริงๆนะครับสามารถปลด สลักตรงนี้ซ้ายขวานะครับพับเบาะได้อีกเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแบ่งเป็น หกสิบ สี่สิบ นะแล้วก็มีนี่เลยนะครับยางอะไหล่เขาก็ยังมีให้อยู่นะครับ ในเรื่องของระบบความปลอดภัยกล้องถอยหลังมีให้กล้องสามร้อยหกสิบมีให้นะครับเซ็นเซอร์ถอยหลังรอบคันมีให้นะครับระบบช่วยเบรกหลังก็มีมาให้นะครับจัดเต็มกันมากๆเลยมาพร้อมกับนี่เลยดีไซน์ของท่อคู่นะครับที่เป็นท่อโครเมียมนะครับออกซ้ายออกขวาจริงเลยนะครับผม สำหรับลูกค้านะครับที่สนใจรถ Mazda สาม ซีดานสี่ประตูสีเทา Machine Grey ที่อยู่ตรงนี้นะครับราคาเขาอยู่ที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นแปดพัน บาทสีเทา Machine Grey นะครับเพิ่ม เป็นสีพิเศษอีก หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับจองวันนี้นะครับกับเซลแอปแล้วก็ซื้อกับเรานะครับ ให้ส่วนลดได้สูงสุดถึง หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น บาทนะครับฟรีประกันภัยชั้นหนึ่งนะครับแล้วก็ฟรีของแถมอีกมากๆอีกมากมายเลยนะครับใครที่ดูคลิปแล้วยังไม่จุใจอยู่แถวกรุงเทพหรือปริมณฑลนะครับ เข้ามาหาแอปได้เลยนะครับที่ Mazda เกษตรนวมินทร์นะครับหรือใครที่แบบดูแล้วชอบใจจริงๆนะครับอยู่ต่างจังหวัดไม่ต้องกังวลใจเลยเรายินดีจัดไฟแนนซ์ให้ถึงที่ส่งรถให้ถึงที่ทั่วประเทศนะครับยังไงสนใจนะครับติดต่อเซลแอปได้เลยนะครับที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม เจ็ด สอง เจ็ด ศูนย์ แปด เจ็ด แอดไลน์เบอร์เดียวกันนี้ได้นะครับมีเว็บไซต์ให้ชมด้วยนะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท มาสด้าเกษตรนวมินทร์ขายรถยนต์ออนไลน์ ดอท คอม นะครับวันนี้เซลแอปลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ